ทุกคนเคยผ่านมาแล้ว ความตื่นเต้นสุดขีด หัวใจเต้นรัว และอะดรีนาลีนที่คุณได้เมื่อตกจากที่สูงและเสียการทรงตัว มีวิธีมากมายในการสร้างความหวาดเสียวนั้นโดยจงใจ หนึ่งในวิธีที่เสี่ยงอันตรายน้อยที่สุดคือ นั่งรถไฟเหาะคิงดาคาที่สวนสนุกซิกแฟลกในเมืองแจ็กสัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ จากจุดเริ่มต้น รถไฟจะเร่งความเร็วไปถึง 206 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3.5 วินาที ระหว่างนั้น คนนั่งจะรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงขนาด 1.7 ที่ใบหน้า ซึ่งเท่ากับกึ่งหนึ่งของที่นักบินอวกาศรู้สึกขณะกระสวยอวกาศถูกปล่อยขึ้น รถไฟจะไต่ขึ้นไปที่ความสูง 139.5 เมตร หรือเท่าตึก 42 ชั้น แล้วกลับตัว 180 องศาลงมา ช่วงเวลาขนหัวลุกนี้กินเวลา 28 วินาที ฉากผาดโผนในภาพยนตร์ทำให้ผู้ชมหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม สถิติที่สุดของการกระโดดลงจากตึก โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเป็นของสตันท์แมนชื่อ ดาโรบินสัน ในภาพยนตร์ปี 1981 เรื่อง Sharky's Machine เขาวิ่งทะลุกระจกชั้น 21 ของโรงแรมแอตแลนตาไฮแอทรีเจนต์ตกลงมาเป็นระยะ 71 เมตร คนใจเสาะทำไม่ได้แน่ๆ นักโดดร่มคือผู้ที่ได้พบความหวาดเสียวเสมอ โดยปกติการโดดร่มจะดิ่งลงมาด้วยความเร็วปลาย 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดของวัตถุที่ตกลงมา โดยไม่มีแรงปะทะจากภายนอก ความเร็วอาจขึ้นอยู่กับน้ำหนัก และทิศทางของนักโดดร่ม ถ้าอยู่ในบริเวณที่แรงลมต้านน้อย นักโดดร่มที่เชี่ยวชาญอาจเร่งความเร็วได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกือบเท่าความเร็วของรถแข่งฟอร์มูล่าวันที่เร่งเต็มที่ มีความเป็นไปได้ที่ความเร็วปลายจะถูกเป่ากระเด็น ถ้าคุณเริ่มต้นที่ขอบชั้นบรรยากาศโลก เมื่อเดือนสิงหาคมปี 1960 ร้อยเอกโจเซฟ คิททิงเกอร์แห่งกองทัพอากาศสหรัฐ กระโดดออกจากบอลลูนก๊าซฮีเลียมที่ความสูง 12,800 ฟุต หรือ 3 เท่าของระดับความสูงในการบินปกติ เมื่อไม่มีแรงต้านอากาศ คิททิงเกอร์ดิ่งลงมาด้วยความเร็ว 982 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกือบเท่าความเร็วเสียง แต่ความเร็วก็ลดลงเมื่อความหนาแน่นของอากาศเพิ่มขึ้น แต่มีบางคนที่กล้าบ้าบินโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย เมื่อปี 1970 ชายคนหนึ่งในซานฟรานซิสโก ซึ่งเมาสารเสพติด ได้กระโดดลงจากปล่องระบายอากาศของตึกทรานส์อเมริกา เขาร่วงลงมา 29 ชั้น ถึงพื้นคอนกรีตและรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ แม้กระดูกขา หัวเข่า และส้นเท้าหัก แต่อวัยวะภายในไม่บาดเจ็บเลย ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าที่เขารอดชีวิตเพราะในที่แคบๆ แรงดันอากาศจะเพิ่มขึ้นทำให้ความเร็วของเขาลดลง ไม่ว่ามนุษย์จะหาทางให้ตัวเองตกถึงพื้นอย่างไร ก็ล้วนให้ความรู้สึกตื่นเต้นหวาดเสียว เป็นความรู้สึกที่ได้มาฟรีๆ เพราะแรงโน้มถ่วงของโลก